โอ้นี่นี่นี่ เสือ
ไอ้เสือเห็นก่อนเลย
ได้ไหมเสือ โอ้ยเสือได้แล้วปล่อย โอ้นี่มีอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ที่นี่ก็มีตัวใหญ่
เฮ้ย
โอ้ของพี่ชัยไซส์งามครับ
อันนี้ใหญ่กว่าอีก
ของที่ใหญ่กว่านิดหน่อย โอ้มันมันมัน
โอ้ได้แล้ว
โอ้พ่อก็ได้อีกตัวหนึ่งนั่น แจมแจมแจมโอ้นี่ก็มี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเรายังอยู่กันที่บ่อเดิมเมื่อวานนะครับ บ่อธรรมชาติราคา สองพันห้าร้อย บาท เมื่อวานเราได้เอาปลาบางส่วนออกไปขายแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาปลาที่เหลือออกแล้วก็จะมาสรุปยอดกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่ทางนู้นนะ ตรงนั้นปลาช่อนเยอะเลยเมื่อกี้เห็นอะ เมื่อวานเราขายได้เกือบเกือบ สองพัน นะครับ โอ้ตรงนี้มีตัวหนึ่งนี่ ตัวใหญ่ ไซส์ครึ่งโล
อย่าอย่า โยโยโย
เออวันนี้เปิดฉากสวยครับครึ่งโล
เออ เออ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 
โอ้ไซส์งาม
เออเออสวยแต่
อืม
สวยแต่แต่สวยโอ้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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
โอ้ยตะเพียนตัวนี้ ต้องเห็น
ลุยได้เลย
ปลาช่อน
มีอีกเหรอ
ปลาช่อน
โอ้ ปลาช่อนเยอะจริงครับบ่อนี้นี่สายงามนู่นที่หลานชัยก็มี
โอ้ตรงนี้ก็มี
ใช่ โอ้โหปลาช่อน เยอะนะเยอะนะบ่อนี้นี่ ด้วยความที่เมื่อวานแดดโคตรร้อนนะครับเช้ามานี่คือเนี่ยครับ พวกปลามีราคาครับปลากดอะไรอย่างนี้ ตายไปไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบโลครับ โคตรเสียดาย นะ นี่ในย่านี่น่าตื่นเต้น
ปลาช่อนปลาช่อนไซโลถูกไหม
เมื่อวานอะนะเห็นเข้ามาทางนี้หลายตัว
ไปทางนี้เลย
เจ้าเสือ เจ้าเสือครับ อันนี้เรา
อืมปลาแล้วดู
น่าลุ้นนะน่าลุ้นนะ
โอ้โหไม่ข่าวเรา หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้
ฮะฮะฮะ
อะไรอ่ะปะชปะชปะชโอ้ยนั่นไง
ไหน
โอ้
เออตัวนี้แหละมั้งเมื่อกี้ไม่ใช่ปลาไหลมั้ง
ปลาไหลอ่ะ
เอาเหรอ นี่ยังไม่ถึงไหนก็ได้หลายตัวแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ได้จ้ะ อีกนิดนึง
อยู่อยู่ปลาจ้อปลาจ้อได้แล้วนั่น
ฮะ ไหนไหนไหน ไหน
นี่ครับ
โอ้สายงามสายงาม โอ้มีให้จับอยู่นะมีให้จับอยู่
หนึ่งสอง หนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่ เสือ
ไอ้เสือเห็นก่อนนะ
ได้ไหมเสือ โอ้ยเสือได้แล้วปล่อย โอ้นี่มีอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ที่นี่ก็มีตัวใหญ่
นี่
โอ้ของพี่ชัยไซส์งามครับ
อันนี้ใหญ่กว่าอีก
ของที่ใหญ่กว่านิดหน่อย โอ้มันมันมัน
โอ้ได้แล้ว
โอ้พ่อก็ได้อีกตัวหนึ่งนั่น แจมแจมแจมโอ้นี่ก็มี โอ้ปลาทุ
นี่ไม่พ้นวันเนี้ย
อ้าวพี่ชัยก็ได้
ดีๆเนอะ
อ้าวตกตกตก
มาหมอ
เออนั่น มันเป็นที่หลบสุดท้ายไงหญ้าที่เหลือพวกเนี้ย มันมาหลบที่เนี้ย อ๋อปลาไหลบ่
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
ไหน
แล้วแล้วแล้ว
เอ
โอ้โหตัวใหญ่
อได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ เฮ้ ไม่ปล่อย
ใช้จัดการไม่ได้เหรอเสือ
อ๋ออันนี้เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยไซส์นี้ ปล่อยสักปีหนึ่งก็จับขายได้
ไปเลย
ต้นน้อยต้นน้อย
นี่ไหน
ดูดิปลานินปลานินไปขำตายอยู่ในเนี้ย เมื่อวานน้ำร้อนเกินนะครับปลานิลปลากดปลาสร้อยตายไปเยอะมากครับ มูลค่าที่ตายไปนี่น่าจะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันนะครับ เอาไปฝังหมดแล้วปลาพวกนั้น
เฮ้ยก็จะมี
ฮะฮะฮะ
ปลาช่อนปลาช่อน
อ๋อ เออ ผู้ปลาช่อนเยอะจริงบ่อนี้ เมื่อวานก็ได้เยอะวันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ <coughs> ฮะ
ได้หางได้หาง เราไปทางนี้ละ
แห่ด้
เออเอาไอ้เสือ
งูบอกว่า
ไปกลัวอะไรเยอะแยะเนี่ย
ได้อยู่นะ ตัวเนี้ยได้อยู่
นุ่มๆเลย
เสือ
นุ่มๆดีแพ้มา
มาดูงานเหรอ เอาลงไปก่อน
หนึ่งสองสาม
เอาเสือลงไป ลงไปเร็วลงไปเร็ว
หนึ่งสอง หนึ่งสองปะทุทำไมตรงนี้ไม่ไหวอ่ะ
เอ้ยเสือนี่ เสือลงไปเร็ว เออลงไปเออนั่น
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่
ฮะ
ปลาช่อนตัวใหญ่
เดี๋ยวมาดูกันครับ อ๋อดูดูนี่นี่นี่อันนี้ก็ใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ย
แต่ว่าอันนี้เป็นปลาสลามั้ง
ไม่ใช่ปลาช่อนนั่นแหละ
เอาเหรอ
อืม ช่อนไหม
โอเค
ติดจับให้หน่อย ดึงหางไว้ตัวเนี้ย ได้ไหม
โอ
เออนี่ไง
ไหน โอ้
ก็บอกแล้ว
้ ครึ่งโลมีนะครึ่งโลมี เกือบเกือบละ
เออ
อืม
หนึ่งสอง ตรงไหน
ฮะฮะฮะ ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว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 
โอ้โห
ปลาช่อนปลาช่อน
สามหนุ่ม ฮะ
ปลาช่อนไหมเพื่อน
เอานึกว่าแย่งตัวเดียวกันคนละตัวเว้ย
นี่นี่
โอ้
โอ้ปลาช่อนไซส์งามโอ้ยปลาไหลก็ไซส์ใหญ่ เอออีกาม่วน
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง นี่นะ หนึ่งสอง ไม่ใช่ไหมเล็กกว่า
เอา
ไม่ไหวแล้ว
เอาเหรอ เออเอาเอาตัวเล็กก็เอา
เออปลาช่อน
โอ้นั่น
เฮ้ยปลาดุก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  ปลาดุกก็ใหญ่นะว่ะ
อืมโอ้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวนั้น
โอ้โอ้ปลาช่อน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่
โอ
โอ้
้ โอ้ไซส์เกือบโลอ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาช่อนเยอะจริงๆ โอ้โอ้โอ้จะโดดออกแล้ว มา
โอ้ปลาช่อน
ฮะ
สองตัวมานี่มานี่หนึ่งคนนี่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 
สองตัวเลยเหรอ
ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัว
สองตัวเลยเหรอ
อันนี้คลำแล้วก็เจอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
คลำแล้วเจอ
โอ้สายโลกะโอ้ไปแล้วโอ้สายโล ยังอยู่ เสือจัดการเร็ว ไหน
เสือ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 
นี่ไง
โอ้สายโลครับโอ้โหสายโลตัวแรกวันนี้
นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง
ปาโท นู่นคู่ของมันครับไอเสือกำลังล่าอยู่ ที่จริงตัวนี้ก็ไซโลเหมือนกัน
ไปเสีย
เสือไม่ต้องการไม่ต้องการแล้ว ตัวใหญ่กว่ามึงอีกครับ
เฮ้ย
ไปจับไหม อ่ะจับก็ได้ เออไล่มาเสือไล่มา ไล่มาอีก มุดแล้วก็ นู่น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 
เสือเสือ
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ย เนี่ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
วู้
โอ้ใหญ่กว่าเยอะด้วย
วู้
ตัวนี้นี่โลกว่านี่
ได้เกิดแล้วเว้ย
นี่ครับหืม เกือบเกือบโลครึ่งนะ
ว้าจ้ะ
要请来我来嘛，
ว้าโทษตัวใหญ่
那么，
เต็มแล้วลูก
那么ไปบ้าง
ใช่เต็มเพราะสองตัวเนี้ย
เออเจ้ามันนะ นี่เจ้าน่ะ
อ่ะ
โอ้ย
ลองดูก็ได้
โอ้ที่เดียวกันสองตัวอย่างนี้เลยเว้ย
โอ้โหมันนะมันนะบ่อนี้มันนะปีหน้าเขาขายก็เราก็เอาอีก
หนึ่ง โอ้ที่ไหน
ถูกมาชอบมาชอบ
โอ้ปะโจปะโจเอาตัวใหญ่
ฮะ เอาเจอก็จับเลย โอ้ได้ได้ได้ ปลาช่อนนี่แหละคือปลามีราคา
เออบุ๊บ
วันทู หนึ่งสอง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไง
อืม
จิริ
ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่านะครับแดด เริ่มร้อนแล้วนะครับ หืม
โอ้ยเข้าไปแล้ว เสียงตัวใหญ่เลย
เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้ปลาดุกเหรอเอาปลาดุกก็เอาเอาหมด
เสือนี่นี่เสือเสือ
เออนั่นนั่นนั่นเอาเสือเอา
เออเอาเลย เฮ้ยเธอยิ้มของอย่างนี้
เสือ
ก็โดน
จัดการเร็ว
ไปถึงเลย
ช่วยงานช่วยงานเดี๋ยวซื้อไส้กรอกให้กิน
他刚就没不能不，他快别来用了，他来回去了。
โอ้ได้เยอะอยู่เด้อโอ้ยนี่ไงไม่โดดที่ไหน
โอ้ โอ้
นี่ไง
ไม่ต้องต้องไว้ทางนี้ ทางนี้
ได้เก็บไหม
เออ
วัยรุ่น
ไปเลย
อ๋อ
เก็บใส่นี่เลยใส่
เก็บดีกว่า
ว่ากระชัง
กระชังที่เราทำไว้อะ
โดหรือเปล่า ใส่นี่ไม่ดีเลย
เนี่ย
กี่โลแล้วนี่โอ้ หกเจ็ดโลนะ
อืมน่าจะได้แล้ว
แค่ตัวใหญ่สองตัวนี้ก็สองโลกว่าแล้ว
ตีใส่นี่ เข้ามาข้างใน ใส่แล้ว
อ่ะเอาตัวนั้นไปก่อน ฮะงูเหรอ เจองูอีกวะ ที่ไหนไม่รู้
อีกูเสียแล้วนะ
เอาได้ปลาเหรอ ปลาหมอ ปลาสะเด็ดครับปลาสะเด็ด ปลาสะเด็ดตัวใหญ่ ต้องสูบน้ำอีกไหมนี่
ผมนี่ปลาแล้วจุดเนี่ยปลาสลาเลย
โอ้ยปลาตอง
ตองปะตอง
ต้อง
ไหนโชว์หน่อย เออปลาตองปลาตอง
อืมปลาดุก
นั่นหลานชายได้ปลาดุกครับ อืม
ปลาช่อน
เอาเหรอ โอ้ บ่อนี้ปลาช่อนเยอะมากเลย
ปลาดุก
อืม
อืม
นั่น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 ตัวนี้มานี่แล้ว
มันก็ปลาช่อน ตัวนี้
นู่น
โอ้
เย้ โอ้ ดับเครื่องเก็บตกรอบสุดท้าย นี่ครับที่หัวกะโหลกมีหลายตัวนะ นู่นเอาตัวนั้นก่อนเลยเห็นชัดๆจะ อืม ตัวน้อยเอาไปปล่อย
เอามา พ่ออยู่เนี่ย
นั่นนั่น ตีเอาไซโลตัวนั้นสิอันนั้นไม่ใช่เหรอ เนี่ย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 ตัวใหญ่ เอาเลยเอาเลย ข้างหลัง เออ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 มานี่แล้ว เออ ไซโลครับ ตัวใหญ่เลย อืม
อืม
สองตัวเลย โอ้หลุดทั้งสองตัว
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
อาทิโชว์กล้องทั้งสองตัวดิ เออ โอ้นั่นอยู่ที่จนนี่ปลาอะไรไม่รู้ จนนี่ถ้าใช้สุ่มจับได้แต่ปลาจะโดดออกหรือเปล่านะกะ
ตอง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นู่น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 ตัวนี้มาให้เองจับแล้ว นี่ตัวนี้ เอาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
มาหาพี่เลยหนู
ขอแบบทีเดียวอยู่ได้ไหม เออนั่น นั่นไปหาพี่ชัยแล้ว เอออยู่ดีๆก็ไปให้พี่ชัยจับ ไม่อาทิตย์กลับมาอีกแล้ว อย่าให้ตากล้องจับก็ นู่น แล้วก็วนวนกลับมาให้หลานชายจับเรียบร้อยครับเกือบโล อืม ปลาเครื่องบินพวกนี้นี่ เสียดายไม่มีคนเอา นู่นครับพี่ชัยเจอปลาช่อนใหญ่ครับปิดฉาก โผล่มาเป็นตัวแถม ไปไหนละ โอ้ไซโล <laughs> อะดูโลไหม โลกว่า โอ้แสดงว่าตัวใหญ่เท่าๆกับไอตัวใหญ่เมื่อกี้นะ โอ้โลกว่าจริงด้วยปลาโท โลสองโลสาม โอ้ โผล่มาเป็นตัวแถม แถมให้ซะเยอะเลย ดู เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆครับ
โลกว่า
ดูตัวแถมซะก่อน ตัวแถมใหญ่เท่าขาพี่ชายครับ
เฮ้ย
ปาโท
ไม่ธรรมดาเด้อ
โอ้โหอย่างใหญ่ ท้องป่องนิดๆ
ไปเจอที่ไหนมาจู
ดู ใหญ่เท่าขาพ่อครับ
นี่ออกมาจาก
นู่นไงอยู่ตรงโอ้เราย่ำไปย่ำมาขนาดนั้นเนาะ สงสัยมันมุดไม่ไหวแล้วไง สุดยอดเด้อ ปลาโทไซส์ใหญ่ พวกนี้คือไซส์โลนะครับ ตัวนี้ก็เกือบโลเหมือนกัน โอ้ดูดีกว่าเมื่อวานนะ ถ้ามันไม่เล็กเกินอะใส่เลยน้อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเลย
ครับอ๋อ
ตัวนี้จับเป็นส่วนนี้ นี่ใส่นี่ได้อยู่ มีตัวนี้
ตัวเดียวนี่
คอตมา คอตมาเนี่ย
สิบเก้าโล ไปกรุงเทพเด้อวะ
ว่าปลาช่อนนี่ ที่ว่าเขาบอกกินแล้วบอก
นี่นะครับเบื้องหลังกว่าเราจะได้ ออกมาเป็นคลิปให้คนดูได้ดูนะครับ เจ้าป่า เจ้าเสือเจ้าป่า บ้านี่เสือ